ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาคุยนะครับตอบคำถามซึ่งสมาชิกก็หลายท่านนะครับ หลังจากที่เราทำคลิปแรกไป เมื่อวันก่อนนะครับ เกี่ยวกับการอัปเกรดจากตัว Tesla เวอร์ชัน2นะครับที่เป็นล้อ 16 นิ้ว นะครับหน้ายางกว้าง 2 นิ้วเศษๆมาเป็นตัว King Song S18 นะครับล้อ 18 หน้ายางก็ 3 นิ้วนะครับหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรา จะเริ่มต้นเนี่ยนะครับในการเล่นล้อเดียวเนี่ยเราควรที่จะมองไปที่ล้อไซส์ไหนหรือรุ่นอะไรนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะมา พูดคุยกันเนี่ยต้องขอเกริ่นนำก่อนว่า ครั้งแรกที่อาจารย์ธิติเนี่ยนะครับเริ่มต้นเล่นล้อเดียวเนี่ยก็คือเริ่มสนใจนะครับความสนใจเนี่ยมันเกิดจาก การที่เราเนี่ยอยากที่จะได้อุปกรณ์ในการช่วยเราเนี่ยเดินทาง นะครับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับแล้วก็แก้ปัญหารถติดในขณะเดียวกันก็อยากที่จะได้ยานพาหนะที่ช่วยให้เราสามารถเชื่อมต่อระหว่าง ทางปกติทางเดินที่มันเดินไกลๆนะครับกับรถไฟฟ้าได้ก็เลยเป็นที่มาของการซื้อสกูตเตอร์ Xiaomi Pro คันแรกนะครับจริงก็ประทับใจแล้วก็ชอบนะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาในแง่ของการพกพาที่รถไฟฟ้าก็เลยเป็นที่มาของการ สนใจล้อเดียว ซึ่งล้อเดียวตัว Tesla เนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ถ้าใครไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็จะมีคำถามแน่นอนว่าเฮ้ยทำไม ล้อเดียวมันแค่นี้มันแพงจังทำไมมัน จะต้องราคา 30,000 บวกลบทำไมมัน ไม่เป็นหลักพันอะไรเงี้ยเราก็คงจะ ไม่คงมาพูดประเด็นนั้นแล้วกัน เพราะว่า ราคาอุปกรณ์มันก็ประกอบไปด้วยวัสดุนะครับตัวมูลค่าของสินค้าต่างๆก็ว่ากันไปแล้วกัน แต่ว่าตัว Tesla ตัวนี้ที่ซื้อมาเนี่ยเป็นมือสองนะครับซื้อต่อเข้ามาก็ได้รับส่วนลดจากมือหนึ่งพอสมควรเป็น Tesla ที่เกือบที่จะเรียกว่าใหม่กริบเลย นะครับก็คือเจ้าของเดิมเนี่ยใช้ไปแค่ประมาณ20 โล นะแล้วก็ ใหม่เลย แต่นายติก็มาเจิม <laughs> ก็เลยเป็นลายพร้อยหมดเลยนะครับ นี่เป็นเครื่องฝึกหัด ความแตกต่างระหว่างตัว ล้อ 16 กับล้อ 18 เนี่ยเดี๋ยวต้องขอเกริ่นนำก่อนว่า ตอนแรกที่ใช้เนี่ยก็ใช้ล้อเดียวตัว 16 Tesla เวอร์ชัน2เนี่ยมาสักพักหนึ่ง ก็หลายเดือนนะน่าจะเกือบปีแล้วมั้งเขามีความรู้สึกบอกตามตรงนะครับว่า คุ้นชินกับมันมากแล้วก็ชอบ ชอบในที่ว่าเราสามารถที่จะฝึกหัดจนเราสามารถพามันเนี่ยออกถนนนะครับ ไม่ใช่ถนนใหญ่นะถนนในซอยหรือว่าเป็นถนนใหญ่แต่ว่าเราก็เรียบฟุตบาทหรือว่าชิดซ้ายไป ซึ่งเราก็มั่นใจในการขับนะครับก็คือมีความมั่นใจแล้วเพราะว่าในการขับล้อเดียวเนี่ยมันก็คือการ balance การตัดสินใจถูกต้องไหมครับอันนั้นเป็นหลัก ซึ่งก็ใช้มาแล้วก็รู้สึกชอบมัน แต่ประเด็นที่อยากจะเปลี่ยนนะครับก็เป็นอาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็คือมีความรู้สึกว่าเวลามันแล่นผ่านอุปสรรคเนี่ยมันมีการสะเทือน และการสะเทือนนั้นถึงแม้เราจะพยายามใช้ในการย่อเข่านะทำเข่าย่อเนี่ยช่วย แต่มันก็ยังมีความรู้สึกว่ามันมีอาการเจ็บแล้วก็สะท้อนไปถึงหลังนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะพื้นฐานสุขภาพอาจารย์ธิติหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพราะผลบางอย่างที่เกิดจากล้อเดียวทำให้เวลานอนเนี่ยนะครับเวลากระแทกมากๆเนี่ยเวลาผ่านที่ขรุขระเนี่ยมันรู้สึกเวลานอนเนี่ยนอนหงายไม่ได้เลย นอนหงายรู้สึกว่าเจ็บหลังนะครับ ก็เลยต้องนอนตะแคงแทนนะครับจากไปสักพักนึงก็พยายามทดสอบว่าตรงมันใช่ล้อเดียวไหมหรือว่าเป็นเพราะร่างกายเราเองเพราะหลายคนเล่นก็ไม่เป็นนะก็เลยมองหานะครับ ตัวใหม่ก็เลยเป็นที่มาของตัว King Song 18 นิ้วล้อนะที่เคยเกริ่นนำไปแล้ว ทีนี้ความแตกต่างแต่พูดคืออะไรที่จะพูดได้ง่ายเลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยขับล้อ 16 มาโดยตลอด แล้วก็มาเปลี่ยน feel เป็นล้อ 18 ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าตอนแรกไม่ชินนะครับ ตอนแรกไม่ชิน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าโดยหลักพื้นฐานเนี่ยตัวล้อ 16 นะครับ เวลาที่เราโน้มตัวเพื่อจะออกตัวเนี่ยเราจะเคยชินกับการเอียงทำมุมเท่านี้ ความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็การก้าวขาขึ้นไปเหยียบตัว pedal แบบนี้ มันจะได้ความเร็วประมาณนี้ แต่เมื่อเราเอาพฤติกรรมเดิมเนี่ยไปใช้กับล้อ 18 ปรากฏไม่เหมือนกัน ปรากฏว่ามุมเอียงเท่าเดิม ความรู้สึกเท่าเดิม แต่เวลาก้าวเท้าขึ้นไปเนี่ยเนื่องจาก S18 มัน pedal มันสูงกว่า นั้นแค่ก้าวไปก็รู้สึกเวอร์ๆนิดหนึ่ง เพราะมันแตกต่างกัน จริงๆแตกต่างกัน 1 นิ้วเนี่ยก็หรือ 2-3 เซนก็มีความรู้สึกมีผลแล้ว ซึ่งไอ้ผลตัวนี้มันทำให้รู้สึกว่าเวอร์ๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อเราเอียงตัวไปเท่าเดิม เรารู้สึกได้เลยว่าเราเนี่ยเครื่องมีความอืด เพราะอะไรครับ เพราะว่าตามหลักฟิสิกส์ตามที่เคยบอกไปแล้วว่าล้อที่รัศมีมากเนี่ยนะครับแรงบิดเนี่ยมันจะ ในตีนต้นหรืออัตราเร่งจะทำได้ไม่ดี ถ้าใช้มอเตอร์ กำลังวัตต์เท่ากัน ถ้าล้อใหญ่ก็จะอืดในตัวตีนต้น แต่ตีนปลายก็จะไหล ดังนั้นเนี่ย เวลาที่เราเริ่ม ใช้ครั้งแรกๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าอืดนะครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันอืดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ไปสักพักหนึ่งจะให้ตีใช้แบบเต็มที่นะแต่ซื้อมาเนี่ย 2-3 วันคือใช้เต็มที่เลยปรากฏว่าเราเริ่มเคยชินละเราเริ่มเคยชินกับความสูงที่มากขึ้น เราเริ่มเคยชินกับการโน้มตัวมากขึ้น หรือความรู้สึกว่าการออกตัวแบบสบายๆนุ่มๆแน่นๆอะไรเงี้ยทำให้ รู้สึกไปประมาณนะถ้าเป็นการเดินทางในระยะ มีระยะหน่อยนะเดินทางที่มันขรุขระหรือว่าต้องการความมั่นใจ ล้อ 18 จะให้ความมั่นใจกว่า ก็คือการเกาะหรือผิวสัมผัส เพราะว่ายางเนี่ยหน้ากว้างแตกต่างกัน อันนี้หน้ากว้าง 2 นิ้วกว่า อันนี้ 3 นิ้วแน่นอนครับ ความรู้สึกเวลาที่ยางสัมผัส เวลาทรงตัวหรือ balance บนรถเนี่ยมันแตกต่างกัน นะครับทำให้มุมมองนะก็มีความรู้สึกว่า ตัวล้อ 18 มันมั่นใจได้มากกว่า แต่เวลาขับล้อ 18 ปุ๊บแล้วกระโดดมาเป็นล้อ 16 อีกครั้งหนึ่งก็คือมาเป็นเทสลาปรากฏว่าแค่ตำแหน่งการยืนก็เหวอแล้วเพราะอะไรครับ เราคุ้นเคยกับการที่ต้องก้าวแล้วก็ไปเหยียบระดับนี้ แต่ปรากฏว่าอะไรครับ ปรากฏว่าล้อ 16 เทสลาตัว pedal มันเตี้ยกว่าเหยียบระดับนี้รู้สึกเอ้ยเหยียบ มันต่ำจะรู้สึกว่าไอ้ตัว เทสลามันเหมือนเป็นรถโหลดอะเข้าใจไหมคือเราเคยขับรถปกติแล้วเรามานั่งขับรถโหลดรู้สึกมันโหลดเตี้ยลง แล้วก็รู้สึกว่า ในการที่เราจะเลี้ยวรู้สึกว่าเฮ้ยเราออกแรงมากเกินไปจะทำให้รถมีอาการส่ายพูดง่ายๆก็คือจากการที่เคยขับเคยชิน นะครับเทสลามาเวลากระโดดมาเป็น จากล้อ 16 เป็นล้อ 18 เนี่ยก็เหวอไปสักพักหนึ่งต้องใช้การปรับตัว แต่เวลาปรับตัวได้แล้วกระโดดมาเป็นล้อจากล้อ 18 มาเป็นล้อ 16 เนี่ยนะครับก็จะรู้สึก เหวอสักพักหนึ่งแต่ก็ปรับเข้าได้ แต่ว่าเพียงแต่ว่าความรู้สึกของการมีโช้ค กับไม่มีโช้คเนี่ยมันแตกต่างกันชัดเจน ก็คือพูดง่ายๆคือว่า ถ้าจะแนะนำคนนะครับที่ขับพอเป็นแล้วนะครับอาจารย์ธิติก็ยังเชื่อว่าการมีโช้คมันดีกว่า เพราะมันขับได้ smooth กว่า ได้มีความมั่นใจมากกว่า แล้วก็สามารถที่จะแล่นผ่านอุปสรรคได้ดีกว่า อันนั้นเป็นเรื่องที่ น่าสนใจ ซึ่งหลายคนก็ถามว่าตกลงล้อแบบไหนเนี่ยมัน น่าใช้มากกว่ากันคำตอบก็คือว่าถ้าเกิดเรามีล้อตัวนั้นตัวเดียว นะครับล้อตัวนั้นตัวเดียว แล้วเราไม่ไปเปรียบเทียบ กับตัวอื่น แล้วเราฝึกกับล้อนั้นมาโดยตลอด อาจารย์ธิติเชื่อว่าล้อนั่นแหละดีที่สุด ขนาดนั่นแหละดีที่สุด เพราะเราเคยชินกับมันแล้ว ว่าจะเป็นการเลี้ยว การขับขึ้นเนิน นะครับ การลงเนิน การชะลอ การเบรก การมุมมองในเรื่องของอุปสรรคว่าเราไปได้หรือไปไม่ได้ เราจะเคยชินกับล้อตัวนั้นแล้ว แล้วถ้าถามว่าล้อไหนดีกว่ากัน ก็คือล้อที่คุณขับอยู่ณปัจจุบันดีที่สุด แต่ถ้าถามว่าอยากจะได้ความ firm นะครับ ความ firm การขับแล้วมั่นใจแน่นอนครับ ล้อใหญ่เนี่ยมันจะต้องดีกว่าล้อเล็กในแง่ของความมั่นใจ แต่ถามว่าใหญ่ขนาดไหนล่ะนะครับ เพราะล้อยิ่งใหญ่เครื่องก็ยิ่งหนัก เมื่อยิ่งหนักปุ๊บการควบคุมมันก็ต้องใช้แรงเยอะ เพราะล้อมันจะหนัก ยิ่งล้อหนักเนี่ยเราก็ต้องใช้ มอเตอร์ที่มี torque สูงๆ เมื่อมอเตอร์มี torque สูงก็ต้องการแบตเตอรี่ก้อนใหญ่นั้นมันก็จะหนักในภาพรวมก็จะหนักแล้วก็ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องหาจุด balance ของตัวเอง ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะโชคดีนะครับที่ว่า เล่นตัวเดียว มีอยู่ตัวเดียวแล้วไม่ไปสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อน ไม่เข้าไปในอะไรอะไม่ออกทริป คือไม่ได้ไปเหยียบไปลองในเครื่องรุ่นต่างๆทำให้เรามีความรู้สึกว่าพึงพอใจนะครับพึงพอใจกับตัวที่เรามีอยู่ อันนี้พูดตามตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปออกทริป ไปเหยียบคันนู้นไปเหยียบคันนี้ไปลองปุ๊บความรู้สึกมันจะเริ่มแตกต่างแล้วเรารู้สึกว่าแน่นอนครับ รถที่มี แรงบิดสูงๆมันย่อมดีกว่ารถที่มีแรงบิดต่ำๆหน้ายางกว้าง ก็แน่นอนครับย่อมเสถียรกว่าหน้ายางแคบ แต่มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ว่าเราจะรู้ตัวเองแล้วว่าไอ้ล้อใหญ่ขนาดไหนแค่ไหนถึงจะเหมาะสมกับเรา เพราะถ้าเกิดทุกคนคิดว่าล้อใหญ่ดีหมด ทุกคนก็ไปเล่น Monster ล้อ 20 กว่านิ้วถูกต้องไหมครับคงไม่มีใครมาเล่นล้อ 14 หรือล้อ 16 ดังนั้นทุกคนก็จะมีจุดลงตัว ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่ตัวเองชื่นชอบ น้ำหนักที่สามารถแบกได้ อย่างตัวเนี้ยบอกตามตรงนะครับ ตัว S18 เนี่ย ถ้าเป็นการแบกอาจารย์ธิติสูง 185 หนักประมาณ 90 ทุกครั้งที่แบกที่หิ้วนะรู้สึกว่ามันหนัก ไม่ใช่หนักธรรมดานะครับ มันหนักจริงๆ หนักจริงๆ แต่ไอตัว Tesla เนี่ยหนักในระดับที่สบายๆยอมรับได้ คือถ้าให้แบก ขึ้นบันได ลงบันไดเนี่ย Tesla เนี่ยเอาอยู่ แต่ถ้าเกิด เป็น S18 จะต้องมีการพักบ้าง <laughs> กลางบันไดเพราะว่ามันเหนื่อยไง มันหนักผมหนักจริงนะหรือว่าเราเล่นเวทไม่เพียงพอก็ไม่รู้นะ แต่ก็พยายามออกกำลังกายอยู่ แต่ว่าตัวนี้หนักมาก อันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง ดังนั้น ในการที่เราจะเริ่มต้นนะครับ กับ อุปกรณ์ล้อเดียวเนี่ย ก็เน้นย้ำว่าคุณจะเริ่มจากล้อแบบไหนก็ได้ เพราะว่า ในที่สุดคุณก็จะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับล้อนั้นอยู่ดี ถ้าคุณเริ่มต้นเล่นจาก Monster แล้วคุณสามารถควบคุมมันได้ นั่นแหละมันก็ดี แต่ใดก็ตามที่คุณไม่ไปลองกับตัวรุ่นอื่น คุณจะบอกเอ้ย Monster ดีแล้ว แต่ถ้าคุณเคยลองกับรุ่นอื่นปุ๊บมันจะเกิดการเปรียบเทียบทันที ดังนั้นก็แนะนำนะครับว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นกลางๆกลางๆเลยนะ แล้วคิดว่าจะไม่เดินทางไกลมาก ก็เทสลาเนี่ยก็เหมาะสมนะครับ มีความรู้สึกว่ามันคล่องตัว ล้อ 16 จริงล้อ 16 รุ่นไหนก็ได้นะไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นเทสลา ล้อ 16 หน้ายางเนี่ยประมาณขนาดเนี้ยไซส์ 2 นิ้วเศษๆถือว่ามันพาคุณไปได้ทุกที่แล้วก็สะดวกเลี้ยวง่าย แล้วก็การเลี้ยวเนี่ยมันเป็นการเลี้ยวที่ไม่ต้องใช้เข่าในการกดนะครับเพราะเครื่องมันไม่ได้สูงด้วยนะนอกจากว่าคุณจะตัวเตี้ยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยเวลาอาจารย์ธิติเลี้ยวโค้งอาจารย์ธิติต้อง เลี้ยวโค้งไปทางขวานะครับอาจารย์ธิติจะต้องเอาขาเข่าซ้ายดันเครื่องไว้แล้วก็เอียงตัวแบบรถซิ่งนะครับถ้า เล่นเร็วๆนะถ้าเกิดว่า บิดขาหรือหย่อนขาเนี่ยมันการเลี้ยวมันจะขืนรถจะขืนพูดง่ายๆคือว่า ในการควบคุมในการเลี้ยวนะในการเลี้ยวเฉพาะในการเลี้ยว ใน การเลี้ยวในความเร็วสูงความเร็วสูงก็คือประมาณ 35 ขึ้นไปเนี่ยสำหรับล้อเดียวถือว่าสูง 35 ขึ้นไปนะแล้วแต่คนแล้วกัน ล้อยิ่งใหญ่ยิ่งเลี้ยวยาก ที่ความเร็วสูง ล้อยิ่งเล็กยิ่งเลี้ยวง่าย เอางี้ดีกว่าดังนั้นเวลาที่คุณขับเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณไม่เคย คุณเคยแต่ขับล้อ 18 ไม่เคยขับล้อ 16 คุณจะว่าล้อ 18 ก็เคยชินแต่ถ้าคุณมาได้ขับล้อ 16 สักพักหนึ่งจะว่าล้อ 16 มันเลี้ยวได้ง่ายกว่า มันมีมุมหรือการพลิกที่มันง่ายนะครับคือมันเลี้ยวคนละแบบมันพึ่งพาอวัยวะที่ สูงขึ้นเป็น step ก็คือถ้าเกิดเป็น ล้อใหญ่นะครับเครื่องมันจะสูงนั้นคุณจะต้องใช้ ท่อนหัวเข่านะครับในการบังคับเลี้ยวแต่ถ้าเกิดเป็นล้อเล็กเครื่องเตี้ยคุณก็ใช้ น่องเป็นตัวเลี้ยวแต่ถ้าเกิดเป็น M10 3 คุณจะใช้ข้อเท้านะครับข้อเท้าเนี่ยมันเป็นเท้าในการเลี้ยวดังนั้นก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันว่าแบบไหนดีที่สุดแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีงบน้อย นะครับงบน้อยแล้วอยากจะซื้อตัวเดียวจบๆเลยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ย ยังถือว่าล้อ 16 เนี่ยเป็นล้อที่กลางที่สุดแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ standard แล้วก็ราคาไม่สูงมากจะเป็นยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ได้ลองไป test ดูแล้วกันเพียงแต่ว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็จะมีสเปคหรือว่ามีจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างเช่นงานประกอบดีอัตราเร่งดีหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือ แบตเตอรี่นะครับสามารถ อัตราเร่งไม่หมดเมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่าครึ่งนึงอะไรเงี้ยมันจะมีปลีกย่อยเยอะลองไปทดลองใช้ดูแล้วไปทดลองถามนะครับจากตัวแทนจำหน่ายในแต่ละแบรนด์ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่ก็มาตอบคำถามนะว่าตกลงแล้วเนี่ย feeling ของการขับล้อ 16 กับล้อ 18 มันต่างกันตรงไหนมันต่างกันครับนะครับแต่ก็แล้วความชื่นชอบต้องการความเสถียร ขับมั่นใจแต่เลี้ยวยากหน่อยล้อใหญ่แต่ต้องการ ความคล่องตัว ล้อเล็กลงมาหน่อย นะครับล้อ 16 ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะครับหรือ ไม่สูงมากนะ ล้อ 14 ก็ไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่ามันอาจจะขึ้นกับความสูงของเราด้วยเพราะว่าบางทีได้ตีขับล้อ ตัวนี้นะแล้วมาเทียบกับ body ความสูงเนี่ยบางคนก็บอกว่าอุ้ยทำไมล้อรถมันเล็กจัง แต่เวลามาขับตัว S18 เนี่ยรู้สึกว่ามันสมดุลกับร่างกายเรามากกว่าวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับคำถามนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลมาแชร์ข้อมูลกันละกันนะครับ เพราะอาจารย์ธิติก็ ถือว่าเป็นคนที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ทุกวัน แต่ก็ไม่ได้ขับผาดโผนนะ คือไม่ได้ขับเล่นท่าถอยหลงถอยหลังอะไร เพราะว่า ตอนขับ เล่น BMX หรือจักรยานก็ขับปกติ ตอนขับรถยนต์ธรรมดาก็ไม่เคยดริฟต์ดังนั้นเวลาเราขับรถเดียวก็ขับปกตินะครับ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแค่นั้นเอง ก็ไม่สนใจด้วยที่จะต้องเล่นท่าจะต้อง ถอยหลังต้องอะไรก็คือขับปกติให้ปลอดภัยถึงที่หมายและสนุกแค่นั้นก็พอแล้ว ก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาสมาชิกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ